สวัสดีค่ะคุณชนิ
สวัสดีค่ะ
เอ่อชื่อหน่องนะคะที่ปรึกษาการสร้างรายได้ของบริษัทอินดีมค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้คุณชนิอยู่อ่าที่ไหนคะ
อยู่ประเทศสเปนค่ะ
อ๋อค่ะอุ้ยอืมประเทศสเปนสวยเนาะ <laughs> อืมค่ะแต่ว่าจริงๆหน่องอยู่เยอรมันนะสักปีหนึ่ง
ค่ะ อืม ประเทศเยอรมัน ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแล้วเออ ตอนนี้เออคุณชนินี่ถ้าสนใจอินดีมนี่เออเพราะเหตุใดคะอืมอยู่ต่างประเทศแล้วอืมเออ
อืม เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้เดี๋ยว
เลือกสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ คือ คือทักไปไปเยอะมากก็เลยงง อันนี้ อันนี้คือที่ไหนนะคะ บริษัท
บริษัทอินดีมอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะที่มีคุณก้องเป็นประธานบริษัทนะคะรู้เอ่อรู้จักคุณก้องไหมคะ
อ๋อ อ๋อที่ที่มีรูป อ๋อ ที่มีรูปคุณก้องใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคจำได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คุณก้องนี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นประธานบริษัทเลยล่ะค่ะแล้วก็เป็นผู้บริหารที่เก่งมากๆค่ะค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วอินดีมนี่มันมันมันทำยังไงอะคะค่ะ
ทำยังไงอะคะมันก็คือเอาง่ายๆ concept แค่ว่าวันนี้ค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ค่ะนะคะสามารถทำธุรกิจนี้ร่วมกับคุณก้องได้เลยอ่ะอันที่หนึ่งนะสิ่งที่แล้วอันที่สองก็คือมันไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายแทบคือตั้งแต่ทำมาค่ะ
อืม อืม อืม
เออพวกเราที่มีรายได้หกหลักเจ็ดหลักไม่เคยขายสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะเนาะ
อื
ค่ะ
มค่ะแล้วคือเราอยู่ต่างประเทศก็ทำได้เหรอคะ
ได้ค่ะผ่านมือถือเครื่องเดียวที่เราคุยติดต่อกันนี่แหละค่ะ
อื
อ่าเนี่ยสุดยอดไหมคะ
ม ค่ะเอ่อแล้วต้องขายสินค้าหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็เนี่ยค่ะที่ concept หลักก็เลยไม่ตื้อไม่ง้อไม่ขอไม่ขายค่ะแต่สร้างรายได้โดยการเป็นผู้บริโภคอืมกินแล้วมีรายได้ดีไหมคะคุณชนิ
อุ้ยถ้าไม่ขายแล้วจะ เออไม่ ก็ดีค่ะแต่ยังมองไม่ออกเลยว่าเอ๊ะไม่ได้ขายสินค้าแล้วจะเอาเงินจากไหนมาแบ่งจ่ายให้เราอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ไง นี่ไงส่วนใหญ่ที่บอกว่าเออถ้าไม่ขายแล้วจะทำยังไงเนี่ยค่ะในในระบบของเราอ่ะมันพิเศษแล้วมันมีเครื่องมือตัวนี้อยู่ค่ะเนาะ
อืม
ปกติแล้วว่าเออคุณชนิก็ซื้อของจากร้านค้าทั่วไปร้านซูเปอร์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันเนาะเนาะเราก็ได้สินค้านั่นแหละค่ะแต่เราก็ต้องมีรายจ่ายปกติมันก็ต้องจ่ายอยู่แล้วแต่วันนี้เราจ่ายยังไงให้มีรายได้กลับคืนมาเนี่ยอันเนี้ยที่ที่มันเป็นเคล็ดลับของอินดีมค่ะเนาะ
อืม อืม อืมก็ยัง
แล้ววันนี้
ยังงงอยู่
ค่ะ อ่ะเรื่องเรื่องงงไม่ใช่ปัญหางงทุกคนค่ะก่อนเข้ามาจะงงทุกคนอ่ะแต่ว่าจำสิ่งแรกที่ที่จากเรางงเนี่ยเราต้องเปิดใจเพื่อศึกษาถ้ามันมีรายได้ขนาดนี้แล้วมีคนสำเร็จเยอะมากๆเลยค่ะเนาะ
อ๋อ อืม อืม
ขนาดน้องอ่ะอยู่น้องอ่ะอยู่อยู่ต่างประเทศอะค่ะก็ยังมีรายได้จากตรงเนี้ยส่งที่บ้านได้คิดดู
อืม อืม ก็
เออ
เห็นออนไลน์แล้วก็มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอะเนาะเราก็ก็คือกลัวเหมือนกันนะคะก็เห็นแบบมีกระกระแสเนาะที่แบบเออแชร์ลูกโซ่บ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม อืม
แต่ว่าถามว่าถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ว่าก็อยากรู้ก็เลยทักเข้ามานะคะแล้วแล้วอินดีมนี่นี่ยังไงอะคะ
อ๋อค่ะ คืออย่างนี้ค่ะก็กลัวน่ะเป็นเรื่องปกติอะค่ะเนาะเออมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องระวังค่ะแต่ณวันนี้ค่ะอินดีมก็เปิดโอกาสให้เข้ามาศึกษาก่อนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะส่วนใหญ่แล้วอะไรก็ตามที่เรากลัวแล้วมันเกิดเหตุนะวันนี้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายก่อนใช่ไหมคะซึ่งก็มีคนหลงเชื่อเข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณอินดีมวันนี้เข้ามาพิสูจน์ก่อนค่ะว่ามันจริงอย่างที่พูดหรือเปล่าเนาะ
อืม อืมแล้วมัน
เราจะมีห้อง
เดี๋ยวนะคะแล้ว
อืม เราจะมี
เราต้องลงทุนเยอะไหมคะ
อืม เยอะไหมก็ลงทุนแค่การกินการใช้นะคะจำเป็นเท่าที่การกินการใช้กับอยากมีรายได้เท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่าเออวันนี้ค่ะสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษจะเอารายได้จะปลดหนี้คิดว่าหนี้ไม่น่าจะมีแล้วค่ะคุณชนิอยู่ต่างประเทศเนอะหรืออยากมีธุรกิจเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแค่สามข้อจะจะหน่องจะได้แนะนำให้ถูก
อ๋อก็มี ก็คืออยากมีเอ่อธุรกิจเพิ่มค่ะอืมอยากมีธุรกิจเพิ่มเนาะเพราะว่า
อืม อ๋อโอเค อืม
เอ่ออย่างที่เนาะอย่างที่ที่เห็นกันอยู่แล้วนะคะว่าสมัยนี้คือรายได้ทางเดียวมันไม่พออยู่แล้วเนาะแล้วก็
ได้ค่ะ
อยากเอ่อกลับไปอยู่บ้านด้วยนะคะแล้วก็ต้องส่งทางบ้านด้วยเนาะอืม
อืม อืมมันก็ตรงเป๊ะเลยอะค่ะณวันเนี้ยค่ะเอ่อคนที่อยู่ต่างประเทศก็เนาะมันมันก็ไม่ใช่สบายทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อะจริงๆแล้วมันก็ต้องขวนขวายส่งเงินกลับบ้านก็เนี่ยมามาเขาเรียกอะไรมาหาโอกาสทีนี้วันเนี้ยค่ะอยู่ต่างประเทศก็ในส่วนหนึ่งก็ดีเนาะแต่ณวันเนี้ยค่ะเอ่อเราก็ต้องจำเป็นส่งเงินกลับบ้านซึ่งซึ่งจริงๆอะ
อืม
ตัวตัวหน่องเองก็ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแล้วไม่ทราบคุณชนิเป็นไหมคะ เราต้องมีรายได้แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านใช่ไหมเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวน่ะเอาง่ายๆ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่คนที่มาอยู่ต่างประเทศส่วนมากเป็นแบบนี้ทุกคนนั่นแหละค่ะ
อืม ค่ะ
เออก็เลย
แล้วมันมีนี่เดี๋ยวหน่องขออนุญาตเล่าเอ่อเรื่องที่แบบแบบเจ็บปวดเนาะตอนนั้นนะคะที่เปิดร้านอยู่ที่สเปนเนาะแล้วโดนโควิดอ่ะมันปิดแบบไม่มีกำหนดเลยนะรายได้นี่แบบว่า
อืม
มันไม่ใช่ศูนย์นะมันติดลบอะค่ะ
อืม
แล้วณวันนั้นน่ะเออมาเจอธุรกิจนี้ไงคะมันก็เลยรอดมาเพราะว่าเราสามารถทำออนไลน์อยู่ในบ้านได้เพราะเราออกนอกประตูบ้านไม่ได้ไงคุณชนิ
อืม อืมอืมอืม
แล้ว มันก็เลยแบบทำให้เราคิดว่า
ค่ะ
เอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เราสามารถแนะนำโอกาสนี้ให้กับใครก็ได้ เพราะฉะนั้น ณ วันนั้นน่ะเลยรู้ว่าถ้าเกิดวิกฤตอีก อินดีมก็ช่วยเราได้ เราฝ่าวิกฤตมาเพราะอินดีมจริงๆ เนี่ยค่ะ
อ
ก็เลยอืยากให้คุณชนิเข้ามาศึกษาเนาะทีนี้ว่าถ้าอยากรู้
ม อืม
รู้จริงรู้แจ้งเนี่ย เข้ามาดูเลยค่ะ
อืม
เข้ามาดู เราจะมี เอ่อ ห้องนะคะ เอ่อ ในการดู
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เรียกว่าเครื่องมือแล้วกันเออ
อ่า
เรียกว่าเครื่องมือแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถาม
วันนี้ถ้า
ขอถามนิดนึงค่ะเออแล้วสินค้าเนี่ยเป็นประเภทไหนบ้างคะ
โอ้ย ก็ตั้งแต่ตื่นนอนยัน ยัน ยันหลับอะค่ะ จำเป็นในชีวิตประจำวันทั้งตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวเลยค่ะ
อืม
แล้วคุณภาพไม่ต้องห่วง <coughs> ก็คือมีงานวิจัยมี
อ๋ อ
เอ่อ ห้องลอง ห้องทดลอง เอ่อ นักวิทยาศาสตร์ทุกอย่างติดอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อืม
ตรงนี้เรื่องรางวงรางวัลเกี่ยวกับเนี่ยได้หมด ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าณวันนี้ค่ะ
แล้ว
ไม่ทราบคุณชนิทำอาชีพอะไรอยู่คะ ขอโทษนะคะ
ทำคลินิกกายภาพบำบัดกับคุณหมอคนเยอรมันค่ะหมอจัดกระดูกอืม
อืม แล้วอยากทำถึง
ก็แบ่งกันคนละครึ่งอืม
อ๋อ แล้วทีนี้จะทำไปปลดเกษียณเลยไหม เพราะว่าเท่าที่หน่องทราบอะค่ะ ปลดเกษียณต้องหกสิบเจ็ดไหวไหมอะ นวดไปถึงตรงนั้นอะ
อุ้ยอ่า ไม่ไม่ค่ะคือนี่แหละทำไมถึงมองหาไงเพราะว่าเพราะว่าไม่อยากทำงานไปจนเกษียณอยากไปอยากอิสระเนาะคนไทยในต่างประเทศชอบอิสระอยู่แล้วอยากเกษียณเร็วๆเนี่ยค่ะอืม
<chuckles> นวด นวดนวดไหวไหม อืม อ๋อ ก็เอาอย่างนี้สิคะก็
อันอยากมีอยากมี passive income ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอ่อ หน่องคิดว่ามันก็เป็นทางเลือกที่เข้ามาศึกษาก่อน มันใช่สำหรับเราไหม ถ้าไม่ใช่ก็
อืม
ก็ไม่ แต่ว่าถ้าใช่ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ได้ปล่อยให้ทำคนเดียวอยู่แล้วค่ะ
อืม
เรามีระบบนะ ระบบของอินดีมดีมาก
แล้ว
ไม่ได้ทำงานคนเดียวทำงานเป็นทีม
สินค้าส่งต่างประเทศไหมคะ
สินค้ามีแนวโน้มจะส่งต่างประเทศอยู่ค่ะ แต่ณวันนี้ค่ะ ยัง ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น แต่เราสามารถให้ทางบ้านส่งไปให้เราได้ หรืออย่างหนองเนี้ยค่ะ ก็คือให้ที่บ้านดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็มีรายได้ด้วยส่วนเราก็ทำธุรกิจไปหรือบางทีก็
อืม ก็ อุ้ยถ้าอย่างนี้
ฝาก ฝากหิ้วมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ้าอย่างนี้ก็ทำทำเอ่อตลาดต่างประเทศยากสิคะถ้าสินค้าไม่ส่งถึงต่างประเทศแบบนี้
อือฮึ โอ้ก็ถ้าถ้าเป็นตัวหน่องนะคะ ไม่ไม่ยากและเพื่อนๆในในทีมเนี้ยก็ก็คิดว่ามันไม่ได้ยาก เนื่องจากว่าในเรื่องของสินค้ามันโอเคเรื่องคุณภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในเรื่องของธุรกิจแล้วรายได้มันใหญ่กว่าเรื่องคุณภาพอีกค่ะ <laughs> เนี่ยถึงถึงบอกว่ามองเรื่องธุรกิจมาก่อนแล้วไอ้เรื่องสินค้าเนี่ยเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามีช่องทางในการเอ่อช่วยเหลือตรงนี้นะคะเออแล้วอย่างนี้ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเรามีบริษัท partner ระดับหมื่นล้านนะคะสองบริษัท ซึ่งเขาส่งสินค้าไป เอ่อยังต่างประเทศและหน่องก็ได้ใช้สินค้าของเขาอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ยากค่ะไวๆนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นซึ่งเราสามารถซื้อที่ต่างประเทศได้เลยค่ะแต่ยังได้รายได้ด้วยจากการกินการใช้ค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ค่ะ ก็ลองดูก็ได้ค่ะ
เราจะมีเอ่อห้องห้องกลุ่มไลน์อยู่นะคะหน่องจะเชิญเอ่อคุณชนิเข้าไปเอ่อที่ห้องแนะแนวก่อนมันจะมีอยู่สองห้องเนาะห้องแนะแนวเนี่ยมันจะเป็นห้องที่เริ่มต้นสำหรับเอ๊ะทำยังไงถ้าเราจะมาศึกษาธุรกิจเนี้ยทำอย่างถูกต้องตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะเพราะว่าหน่องก็เริ่มจากห้องนี้เหมือนกันนะคะเขาจะมีการแนะนำตั้งแต่ปิดไมค์นะคะปิดไมค์เสร็จแล้วก็รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนื่องจากว่า
อืม อืม
ตรงเนี้ยถ้าเรารับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ อินดีมคือมีรายละเอียดนะคะแล้วก็ทุกทุกวินาทีเนี่ยมันมีคุณค่าก็เลยอยากฟังให้ตั้งแต่ต้นจนจบนะตรงนั้นนะ
อือฮึ
แล้วตรงนี้นะคะแต่เราสามารถที่จะสอบถามเนาะสอบถามได้คือครั้งแรกเลยคือรับฟังก่อนเนาะไปรับฟังแล้วก็ไปที่ห้องเครื่องมือเนาะห้องนั้นเรียกว่าห้องเครื่องมือห้องรับโอกาสค่ะแล้วก็เรารู้แล้ววิธีการปิดมงปิดไมค์เราก็รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบหลังจากนั้นค่ะอันนี้คือที่เรามีสองห้องไม่ต้องกังวลนะคะมันไม่ได้เยอะเกินไปแต่มันเป็นประโยชน์ของคุณชนิค่ะเพราะว่าพอรับฟังจากห้องนั้นแล้วมันเป็นห้องโดยรวมเราอาจจะถามไม่ได้ทั้งๆที่เรามีข้อสงสัยใช่ไหมคะแต่เราก็ได้เรียนรู้ธุรกิจเรียนรู้เครื่องมือประสิทธิภาพแต่เราย้อนกลับมาที่ห้องเดิมค่ะเขาเรียกว่าห้องแนะแนวครั้งแรกที่เข้าไป
อืม อือฮึ
สอบถามไปเลยค่ะรายละเอียดแบบจี้แบบยิบเลยสำหรับสำหรับโค้ชที่ประสบความสำเร็จเขาจะแบบแจกแจงให้เลยอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณชนิชอบธุรกิจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ลุยไปเลยว่าผลประโยชน์โอกาสในธุรกิจมันขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอเคค่ะ อันนี้คือ
เอ่อวันนี้สะดวกไหมคะหนึ่งหนึ่งทุ่มตรงค่ะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
หนึ่งทุ่ม
ก่อนที่จะไปห้องเครื่องมือค่ะ
หนึ่งทุ่มไทยหรือว่ายุโรปคะ?
เป็นเวลาไทยนะคะหนึ่งทุ่มเมืองไทยก็เท่ากับถ้าเอ่อคุณชนิอยู่ที่ที่ที่สเปนเนาะสเปนถ้าเป็นฝั่งพื้นดินก็จะประมาณบ่ายนะคะบ่ายโมงแต่ถ้าเป็นของคุณชนิบ่ายสองไหมคะอืม
อ่า เที่ยงค่ะ ที่นี่ช้ากว่า
เที่ยงเนาะ
ช้ากว่าแผ่นดินใหญ่ค่ะ
อ๋อ อ่ะเที่ยงค่ะเที่ยงของคุณชนิอะค่ะเนาะสะดวกไหม
อืม วันนี้เหรอคะ วันนี้หยุด สะดวกค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเชิญเชิญเข้าไปที่ห้องแนะแนวก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอห้องแนะแนวจบน้องเชิญเข้าไปในในห้องเครื่องมืออีกทีเพราะเดี๋ยวจะงงหลายห้องเนาะทีละห้องแล้วกันโอเคไหมคะ
ค่ะ
เนาะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอ่ะอันนี้น้องน้องกดเชิญแล้วนะคะเราเรา add ไลน์กันเป็นเพื่อนแล้วเนาะ
อา ค่ะ
อ่ะตรงนี้ค่ะแล้วกดเชิญเห็นห้องหรือยังคะกดรับเข้าร่วมเลยค่ะอ่ะ
เห็นแล้วค่ะ อา กดเข้าร่วมแล้วค่ะ
ตรงนั้นค่ะ ได้ เดี๋ยวหน่องไปต้อนรับที่ห้องนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวหนึ่งทุ่มเจอกันค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ห้องนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ